สวัสดีค่ะ This is Toyjoy USA นะคะ วันนี้ on the road again ไปเข้า Portland เป็นวันพุธ พอดีเราปิดร้านเราก็เลยจะเข้ามาซื้อ supply ในเมืองโดยไม่ต้อง worry ว่าจะต้องรีบกลับบ้าน หรือกลับไป Rockaway ให้ทันเปิดร้าน3โมงเย็น ตอนนี้เราอยู่ Highway 26 นะคะ going ไปทางตะวันออก East จะเข้า ตอนนี้เราจริงๆแล้วเราก็ถึง Portland แล้วนะคะ แต่นี้กำลังจะเข้าใจกลางเมือง Portland เราจะไปซื้อ supply หลายที่หน่อยวันนี้ เพราะว่าคอนเทนเนอร์หมดนะคะ ที่จะใส่ food แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำบุญด้วยที่วัดจีน แต่ว่าหลวงพ่อเป็นคนไทยนะคะ อาจารย์ฝาไทยนะคะ จะไปทำบุญด้วย จะไปเจอญาติญาติที่นั่น ไม่หลายคนค่ะ แกก็จะรับแขกแค่ไม่กี่คนเพราะว่าโควิดนะคะฝนตก วันนี้อากาศ 41 องศานะคะฟาเรนไฮต์ฝนตกหนักมากเมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายเลยช่วงมา Highway 6 ข้ามเขามาจาก Rockaway นะคะตอนนี้เริ่มซา พอที่จะถ่ายได้บ้าง รถติด ถึงไม่ค่อยได้อยากเข้ามาที่ Portland เท่าไหร่ รถเยอะมาก คนขับก็ขับแบบ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ นี่เริ่มติดแล้ว
Well, they made it bright in here.
I know. A lot of traffic. เข้าในเมืองก็เริ่มบีบแตรกันเลย สมัย 30 กว่าปีที่ตอน มาเรียนที่นี่นะคะ ปี 1977 ไม่ได้ยินเสียงแตรเลย แทบจะไม่ได้ยินเลย จะได้ยินก็ต่อเมื่อเขาเรียกเรา หรือเขาทักทายเรา รู้จักเราเขาถึงจะบีบแตร แต่ว่าสมัยนี้ ช่วง 20 ปี หลังมานี้มีคนจากรัฐอื่นๆ โดยเฉพาะรัฐแคลิฟอร์เนียย้ายเข้ามาอยู่ที่โอเรกอนมาก ที่เมือง Portland ด้วย ทั่วไปหมด ก็เลยแบบรถก็เยอะมากขึ้น บีบแตรก็บีบแตรตลอด ไม่ว่าจะบีบแตรไล่ หรือว่าเปลี่ยนเลนหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เลยทำให้ตอนเมื่อก่อนนี้ก็อยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าเริ่มเบื่อ ชีวิตในเมืองใหญ่ ก็เลยย้ายไปอยู่ที่ Oregon Coast ที่ชายทะเล มันก็แค่ขับรถเข้ามาในเมือง2 ชั่วโมง มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไร เราอยากจะเข้ามาเราก็ขับเข้ามา ถ้าเราไม่อยากมาเราก็อยู่ที่ชายทะเล นะคะเป็นชีวิตที่เรียบง่ายที่นู่น ไม่จอแจวุ่นวายเหมือนเมืองใหญ่ทั่วๆไป ถึงแม้ว่า Portland จะดีกว่านิวยอร์กหรือซีแอตเทิล ชิคาโกนะคะตามเมืองใหญ่ๆ แต่ก็ นับว่ายังดีกว่าเมือง ทางนู้นนะคะ แต่สำหรับเราที่อยู่ที่นี่มานานแล้วเราก็เริ่ม ไม่ค่อยชอบ มันวุ่นวายเกินไป นะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ทำการค้าหรือมีธุรกิจที่นี่ เราก็เลยเลือกที่จะไปอยู่ นอกเมือง แต่ก็ไม่ได้ไกลมาก โอ้ย ถนนเป็นหลุม ตอนนี้ก็อยู่ใน downtown Portland แล้วนะคะ วกวนให้อีกแล้ว วันนี้ไม่ได้ขับเองนะคะ วันนี้มี คนขับรถมาด้วย คุณแดนค่ะ ขับรถให้ ตอนนี้กำลัง โฟกัสอยู่กับการขับรถ อย่าไปคุยกับเขาเลยดีกว่า รถก็ติดด้วย อันนี้เรา จะออกจากใน downtown Portland แล้วนะคะ จะข้าม สะพาน ข้ามแม่น้ำ Willamette นะคะ River ซึ่งเป็นแม่น้ำที่กั้นระหว่าง North Portland กับ South Portland นะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็น Columbia River แต่เราจะไม่ผ่านไปทางนั้น Columbia River นี้จะกั้นระหว่างรัฐโอเรกอนกับรัฐวอชิงตัน นะคะ อันนี้ เราข้ามสะพาน หนึ่งในสะพานที่เยอะมากที่ใน downtown นะคะนี่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ชื่อ Ross Island Bridge เดี๋ยวนะคะ อันนี้ เป็น โอ้ไม่เห็นกระเช้า จะมีกระเช้าขึ้นไป OSSU ซึ่งเป็นโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งอยู่บนเขา ทางนู้นก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่วันนี้ ทัศนวิสัยไม่ดี นะคะนี่แม่น้ำ Willamette River รู้สึกจะไม่ค่อยมีน้ำ เต็มที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะถึง TP Produce แล้วนะคะ จะเข้าไปซื้อ supply หน่อยหนึ่ง
อยู่กันก็ผม มาดูมาดู เนี่ยวันเกิดเนี่ย วันเกิด บอกว่าเดี๋ยวไม่ให้โทรไปหาแม่วันเกิดมาเป็นวันที่ลูกทุกคน จะต้องโทรหาแม่ แล้วก็กราบแม่บอกรักแม่ นะ เห็นเราไปหาหลวงพ่อไปหาหลวงตาหาครูบาอาจารย์ มีต้องเป็นร้อยเป็นพันครูบาอาจารย์แต่แม่มีคนเดียว นี่หลวงพ่อมาโนอุตส่าห์มา ดูดิอาจารย์น่ะมีบุญขนาดไหนหลวงพ่อพระผู้มีอาวุโสน่ะมาอยู่ด้วยน่ะ Daniel enjoy lunch นะ today อาจารย์ take care อาจารย์สปอนเซอร์อยู่ <laughs> ลูกสาว No spicy good one. ต้อยต้อย
ค่ะ
ไปบ้านตรงข้างหลังที่ทำสร้างเป็นหลังคาไว้แข็งแรงดีไหมลมแรงๆเนี่ย
ดีค่ะ
โอเค
<coughs> แล้วก็ปิดตรงช่องหลังคาตอนนี้ก็ไม่มีลมเข้า
สาธุสาธุ
แต่ก็ยังเย็นอยู่นะคะ แต่อย่างน้อยก็โอเคไม่รั่วไม่มีลม